It starts with
โอเคครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่รายการจาก The Cat Gamer นะครับ เราจะไม่ได้มา cast เกมนะครับ เราจะมาสอนทำ intro ใน Camtasia กันนะครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเนี่ยคือมีรูปนะ แต่ผมแนะนำให้เอารูปแบบใน Camtasia นะครับ <coughs> จะรูปไหนก็ได้ สมมติคุณจะเอารูปนี้ใช่ไหมแต่มันจะมีอักษรนี้คุณไม่ต้องกลัวครับ เนี่ยคุณลากมาเนี่ย สมมติคุณลากรูปมาแล้ว แล้วแต่จะปรับไปเท่าไหร่นะครับ แต่ผมแนะนำให้ถ้าเราลองดูแบบให้เพื่อนคุณหรือคนที่จะดูนะฮะคลิปคุณนะฮะปรับให้เป็นแบบชัดแจ่มเลยนะฮะชัดแจ๋วนะครับ ประมาณนี้1800 1280 คูณ 720นะฮะ แล้วก็คุณจะเห็นรูปนี้นะฮะ แต่ตอนแรก ถ้าเราเล่นไป อ่ะ ลองดูก่อน ถ้าเล่นไป แล้วมันจะมีอักษรขึ้นมานะฮะ วิธีทำให้มันมีอักษรขึ้นมาฮะ ทำง่ายๆครับ คุณเห็นลูกบวชไหมฮะ กดขึ้นไปครับ แล้วก็ delete ครับ แค่นี้ครับ ไม่มีอักษรแล้วครับ ดูครับ เห็นไหมฮะ อักษรไม่มีเลยนะครับ <coughs> ผมก็จะมาสอนทำแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปที่คุณต้องทำก็คือหาเพลงนะฮะ จะไปหาตรงไหนก็ได้ แล้วแต่คุณ แต่ผมจะมาหาตรงนี้นะครับ ที่จริงเราจะกดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยนะ Import Media นะ แล้วแต่ผมจะเอาเพลงวงนี้นะครับ โอ้ย สัตว์แม่ง เยตัวอะไรเลยนะเราก็ลากเพลงมานะครับ แต่ถ้าแม่งผมไม่ต้องทำแบบนั้นเมื่อกี้เนี่ย เราต้องย่อเขาไม่งั้นแม่งเต็มรายการนะครับ ไม่งั้นแม่งเต็มวิดีโอแล้วนะฮะ ถ้าวิดีโอสั้นก็จบนะครับ แล้วก็ไป Import Media นะฮะ เอามาสักคลิปหนึ่ง โอเค เพน แล้วคุณก็วางไว้ตรงนี้นะฮะ ถ้าทำ intro เฉยๆเนี่ย มันจะดูธรรมดาไปนะครับ เนี่ย มันไม่มีตัวอักษรอะไรขึ้นมาเลย วิธีต่อเติมนะครับ ไปที่ เนี่ย เป็นรูปนะฮะ เราไปที่เนี่ยนะครับ กูอ่านอังกฤษไม่ออกครับ ช่างแม่ง โอเคนะครับ แล้วเราก็ปรับให้มันเป็นใหญ่ๆครับ คุณดูจะได้เห็นนะครับ อย่างเช่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ประมาณนี้นะครับ เลือกสีตามบายครับ สีส้ม สีแดง อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วดูตอนเราเล่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับ เราสามารถปรับขนาดก็ได้จะให้มันเล่นถึงอะไร นะครับ ที่เหลือเนี่ยเอฟเฟกต์ตัวเนี่ยเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะเริ่มมา
สวัสดีครับผมเราก็จะไปสู้กับเซน
แม่งเริ่มปุ๊บแม่งไม่มีความเท่หรืออะไรเลยนะครับสมมติเราจะใส่ไปเนี่ยเป็นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้นะดูนะ ดูนะครับ
สวัสดีครับผมเราก็จะไปสู้กับเซน
สูงขึ้นมานะมันเป็นอะไรที่เท่มากเลยนะครับ แล้วสมมุติถ้าใครหน้าจอไม่เต็มครับ ปรับขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ แล้วเวลาคุณเอาลง YouTube นะฮะภาพมันจะเต็มจอใน YouTube เลยนะฮะ ใช้ง่ายกับเวกัสแน่นอนครับผม ถ้าคุณใช้เป็นนะฮะ ถ้าใช้ไม่เป็นก็ไปฝึกใช้กันได้เลยครับ คลิปผมจะสอนทำแค่ intro แล้วตอนคุณจะจบล่ะ นะสมมติว่าคุณจะจบ แป๊บนึงนะฮะ ไอ้สัก ไอ้สัก โอ้ย โอเคได้ละ ตรงนี้นะฮะ โอ้
ของหายหมดเลย
ตรงนี้คุณจะจบนะฮะ คุณจะจบนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเวลาไปหาของใหม่นะครับ
เห็นไหมฮะ มันจะดับปึ๊บไปเลย แต่ถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ไปแล้วแบบนี้ฮะ มันจะค่อยๆดับ ลองดูครับ แป๊บนึงนะฮะ คราวนี้ก็ได้อ่ะ เอ้า เฮ้ย ลองดูนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขอเวลาไปหาของใหม่นะครับ
เห็นไหมฮะ มันจะดูดีกว่านะครับ แล้วในเมื่อคุณทำ InTro ของคุณหรือทำคลิปของคุณเสร็จแล้วนะฮะ คุณก็ไปที่ Produce and Share นะครับ คุณก็กดนี้ไว้ แล้วคุณจะกดนี้ นี่ แล้วมันจะให้เลือกนะฮะ แต่ตอนแรกมันจะมีให้ใส่รหัสนะครับ แล้วพอคุณใส่รหัสเสร็จคุณก็ next ไป นะครับ แล้วคุณก็ตั้งชื่อคลิป แล้วคุณก็กดฟิตอะไรไปก็ได้ แล้วมันก็จะแชร์ไปถึง YouTube ให้คุณเลยครับ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เลยครับ บ๊ายบายครับ พบกับ JCG ได้ใหม่ พรุ่งนี้หรือวันหน้าฮะ ถ้าไม่เจอก็เปิดมาดูคลิป แล้วคุณก็จะเจอพวกเรานะ บ๊ายบายครับ